แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิวงศ์ครับ
พรุ่งนี้เราชิงแชมป์นี่100
อืม
ปอนด์
ครับ
หรือเป็นกิโลกี่กิโล
44ครับ
แต่ชิง 100 ปอนด์
สี่
ครับ
นี่มันชกมาที่นี่มันถือว่าฝันใจมวยดีวิถีไทยนะ
อ่า
ที่ชกมาที่นี่กี่ไฟต์ได้ทั้งหมด
ประมาณ8ไฟต์แล้ว
ชนะหมดไหม
ชนะ7ชนะ6
ชนะ6แล้วก็แพ้2อ่ะ
ครับ
ได้อาชีพไปเท่าไหร่6 7ไฟต์นะ8ไฟต์นะ
ไม่เคยได้ครับ
ไม่เคยได้เลยเพราะว่ามันแต่มันต่อตลอดเอาไหม
เคยเจอกับยุทธจักรไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขามี มวยฝีมือครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอฝีมือจะตั้งรับแบบนี้
เดินชนเร็ว
ตามสไตล์เราเลยซ้อมอยู่ที่
กอเพชรสุทธิวงศ์
แถวไหน
อยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยนะควบมือซ้อมเยอะไหม
เยอะครับ
เก็บตัวมากี่วันจากไฟท์ที่แล้ว
3 อาทิตย์กว่า
3 อาทิตย์กว่านะล่าสุดเราเจอใครไว้
เจอกับเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญเป็นไง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาใหญ่ๆอย่างนั้นเราไม่กลัวเลย
กว่าครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ในชีวิตเคยชิงแชมป์ยัง
ไม่เคยครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่ครับ
แต่เต็มที่เหมือนเดิม
ติด
อายุเท่าไหร่แล้วเรา
อายุ14ครับ
คนจังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วครับ
ปล่อย47
ครับเป็นเพเราเป็นมวย
ปุ
บูอะตัดซ้ายหรือขวา
กว่า
สูงร้อยเท่าไหร่
154
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณ10 30
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
น้ำตัวหน่อย
ผมยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
44 กิโลครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
เกินอยู่1 ขีดครับ
ก็สบายๆนะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็3-4 โลได้
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ปอปะอินครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีอานนท์มี แบงค์ไทยมี บัวเขียวมีพี่ๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันไฟนี้
2 อาทิตย์ครับ
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใคร
กะเหรี่ยงไทยครับ
เคยเจอกันไหม
อย่างครับ
ไม่ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ก็มีศึกษาหน่อยครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มี ลูกชนลูกบูเลยครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยบู๊แบบนี้
ก็ไปเรื่อยครับ
จะตามสไตล์เราเนาะล่าสุดยกไว้ที่ไหนเนี่ย
ครับผม ไว้ที่นี่แหละครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกยก4โรบอล
แพ้มา
ครับผม
แล้วน้ำหนักนี้คิดว่าตึงไหม
ก็
กี่
สบายสบายครับ
กิโลวันนี้กี่กิโล
สบายวันนี้44ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาเท่าไหร่
44มาจุดหนึ่ง
มา 44.1ครับ
อ๋อจุดหนึ่ง
โอเคเราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ19จะ20ครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อย48กว่าๆครับ
เป็นเพเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
67ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
เกือบ50ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากช่วยเชียร์ยุทธจักรตลาดคนเดินเมืองมงคลด้วยนะครับ
ในชีวิตเคยชิงแชมป์ไหม
ยังครับ
ยังเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยโอ
ครับผม
นะ
เคขอบคุณครับ
ขอโชคดีครับผม